สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็มาดูการเก็บผลผลิตของ สวนคุณเปิ้ลนะคะ หอมแบ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์วีแพลนต้าของเรานะคะ วันนี้ก็ครบอายุในการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น สมาชิกในการถอนนะคะ ถอนต้นหอมแบ่งนะคะ เรามาดูผลผลิตนะคะ ว่าหัวจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ อันนี้คือหัวของหอมแบ่งนะคะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์วีเพนต้าของเรานะคะสัมภาษณ์คนถอนหน่อยถอนยากไหมคะ ถอนยากไหมคะ
ยาก
ถอนยากเพราะอะไรคะมันถึงถอนยาก
หัวใหญ่
โอ้มันหัวใหญ่นะคะ มันหัวใหญ่นะคะ หัวใหญ่จริง ๆนะคะนี่ค่ะ
มันหัวใหญ่มัน
มันหัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ได้จิ้มขึ้นมานะคะ ได้จิ้มขึ้นมานะคะ แล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะเคาะเอาดินออกนะคะเคาะเอาดินออก
แล้วก็วาง
นะคะแล้วก็วางนะคะ เพื่อที่จะ
ให้มันแห้งเร็ว
ทำจุกนะคะ เพื่อที่ให้มันแห้งนะคะ สังเกตนะคะ ลำต้นใหญ่มากเลยนะคะลำต้นใหญ่มากๆเลย ในการใช้ผลผลิตวีเพนต้าของเราครับปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ชาวสวนนะคะ พอใจมากนะคะ โดยเฉพาะคุณเปิ้ลนะคะ ยิ้มแฉ่งเลยนะคะ นะคะ ก็เป็นการเก็บผลผลิตนะคะ ของหอมแบ่ง แล้วก็จะไปขายนะคะ ไปขายเป็น แห้งนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะไปเป็นพันธุ์ปลูกต่อไปนะคะ อันนี้หอมแบ่งแสนพันนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ดูนะคะ ผลผลิตเราจะเก็บค่ะ